โมเมนต์ลั่น กามิน ทำอาหารกับ แน็กชาลี ทำไลฟ์แทบแตกจังหวะมือจับผิดจุด กามินแจกความสดใสทำไลฟ์แทบแตกหลังทำอาหารกับแน็กชาลีแต่จังหวะโบบะมือจับผิดจุด เป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นที่กองเชียร์แฟนคลับต่างลุ้นให้เกิดเป็นรักข้ามประเทศจริงๆสำหรับคู่ของแน็กชาลีกับกามินติ๊กต็อกเกอร์สาวชาวเกาหาเหลาหลังจากที่แน็กเป็นป๋าดันชวนแฟนคลับเข้าไปดูไลฟ์ของกามินจนกลายเป็นที่รู้จักในโลกออนไลน์จากนั้นกามินมีโอกาสได้มาเมืองไทยถึงสองครั้งและครั้งที่สองนี้เองดูเหมือนความสัมพันธ์จะพัฒนาไปเยอะมากจริงๆแน็กกามินมีโอกาสได้ทำงานคู่กันหลายงานทั้งงานอีเวนต์และการไลฟ์ขายของ ล่าสุดบอสณวัฒน์ได้ชวนแน็กกามินมาไลฟ์ขายน้ำพริกปลาสลิดนางงามและไลฟ์นั้นเป็นกิจกรรมน่ารักแน็กกามินสวมใส่ชุดไทยและทำอาหารด้วยกันซึ่งเมนูที่ทำนั้นยอดฮิตมากๆคือเมนูไข่เจียวซึ่งระหว่างงอที่กำลังทำอาหารนั้นปรากฏว่าลมแรงมากๆและกามินด้วยความเป็นห่วงแน็กว่าเสื้อผ้าชายผ้าที่คาดเอวนั้นจะไปโดนไฟจากเตาแก๊ส โมเมนต์ที่ทำเอาไลฟ์แทบแตกและคนดูฮาลั่นสนั่นเฟรมนั่นคือกามินได้เอื้อมมือไปหวังจะจับผ้าให้ออกห่างจากเตาแต่มือพลาดเป็นจังหวะโบบะเอื้อมไปจับผิดจุดงานนี้ทำเอาแน็กชาลีร้องลั่นตะหลิวในมือเกือบหล่นเลยทีเดียวพร้อมกับอุทานว่านี่ไม่ใช่ไก่รู้หมดเลยว่าไม่ใช่มะละกอฮอลแลนด์แท้นี่ไม่ใช่ขานะหัวเราะ น่าเอ็นดูกับความโก๊ะของกามินที่สุดแฟนคลับหยุดขำไม่ได้เลยจริงๆและต้องบอกว่าการไลฟ์ขายของคู่ของแน็กกามินนั้นทำยอดขายถล่มทลายเกือบสิบล้านเลยทีเดียว